หัวหน้า หัวหน้าตายแล้ว หัวหน้าตื่นก่อนครับ หัวหน้า เย้ หัวหน้าตายแล้วโว้ย นี่แก หัวหน้าเพิ่งจะตาย แกกล้าพูดอย่างนั้นได้ยังไง ตายไปซะ แฮ่ๆหลังจากที่พวกมันตายเดี๋ยวเราจะฆ่ามันอีกทีแค่นี้เราก็จะได้เป็นผู้นำและแน่นอนเราอยากได้เหยื่อนั่นแหละคือเหยื่อที่เราต้องการแต่ว่ามันกลับมาแล้วไอ้หมอนี่มันช่วยเหลือเหยื่อเป็นกอบบินเหมือนกันแท้ๆแต่จะช่วยทำไมผู้หญิงตัวนั้นมันมีค่าแค่คลอดลูกให้กับเราเท่านั้นเองแต่ก็ไม่เป็นไรแค่ตามมันไปอย่าให้มันพลาดเหยื่อเสร็จเราแน่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดใจเย็นๆหากฉันไม่พลาดเนี่ยในนั้นก็น่าจะมีกอบบินตัวอื่นอยู่ด้วยตอนนี้เราแค่อยู่และรอดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวสิ
ไม่นะไม่เอาช่วยด้วยอย่านะอย่าทำแบบนั้น
แฮ่ๆสาวน้อยเธอไม่รอดอยู่แล้วล่ะแย่แล้วต้องรีบไปให้ทันรีบพวกแกหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะพวกแกทำไมถึงทำแบบนี้ไอ้บ้านี่หัวหน้าก็ไม่อยู่แล้วแกจะอะไรกันนักกันหนาวะแต่ในเมื่อหัวหน้าตายไป ตอนนี้ก็ปล่อยเกียร์ว่างสินะพวกเรา ฆ่ามัน บ้าเอ้ยฉันยังไม่อยากมาตายในที่ที่แบบนี้นะเว้ยถึงแม้ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกัน แต่ว่ามันทำสิ่งที่มันไม่ถูกต้องไหนๆก็ไม่มีทางเลือกแล้วไปซะถ้าหากไม่อยากตายเนี่ย
นี่เจ้ากอบบินไหวไหมเมื่อกี้ขอบคุณนายมากเลยนะที่นายได้ช่วยเหลือชีวิตของฉันเอาไว้อะแค่นั้นยังไม่พอแถมนายยังหาอาหารมาให้กับฉันอีกด้วยอะถึงแม้ว่านายจะเป็นกอบบินแต่นายก็ไม่เหมือนกับตัวอื่นเลยเรื่องนี้ฉันขอยืนยัน
ไม่เหมือนกับกอบบินตัวอื่นใช่สิก็เราน่ะเป็นมนุษย์นี่หว่าในตอนที่เราจำความได้เราก็อยู่ในร่างกอบบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าเราจะไม่ชอบในสิ่งที่กอบบินมันได้ทำและเราก็ไม่รู้ด้วยว่าทำไมเราถึงมาอยู่ในร่างนี้ได้แต่ว่ามันดันมีหน้าจอโปร่งแสงขึ้นมาที่มันบ่งบอกถึงสถานะของตัวเองเราสามารถอัพเลเวลของตัวเองได้แต่สิ่งที่เราจะต้องทำนั้นมันกลับย้อนแย้งกับสิ่งที่เราคิดว่าถูกต้องมาโดยเสมอบนโลกใบนี้เหล่าเทพจะคอยมอบพลังชีวิตให้เหล่า monster ปีศาจมนุษย์ไม่ว่าสิ่งต่างๆจะเป็นอะไรก็ตามขอแค่เป็นสิ่งมีชีวิตพวกเทพเหล่านั้นจะเป็นคนมอบบันดาลสิ่งที่ทุกๆคนต้องการให้และก็แน่นอน กอบบินเป็นจุดที่ต่ำที่สุดในห่วงโซ่อาหารเรารู้แล้วล่ะว่าเราจะอัพเลเวลได้ยังไงแต่ว่ามันดันขัดแย้งกับความรู้สึกผิดนั่นเองใช่แล้วกอบบินตามปกติจะออกไปล่าเหยื่อ ส่วนเหยื่อเหล่านั้นพวกมันจะไม่มองว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นอะไรก็ตามจะต้องใช้งานทั้งหมดถ้าเป็นหมูก็ต้องกินถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องคลอดลูกไม่งั้นเผ่ากอบบินก็จะสูญพันธุ์แต่ว่าเราน่ะ ทำไม่ลงหรอก
นี่ นายน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันรู้ว่านายช่วยฉันตั้งขนาดนี้ ฉันเลยคิดว่าฉันน่ะอยากตอบแทนนายบ้าง เพราะว่ายังไงซะกอบบินก็ต้องสืบพันธุ์ใช่ไหมล่ะ เรื่องนี้ฉันเข้าใจเป็นอย่างดีเลย แต่ว่านะ สุดท้ายนายก็ยังเป็นแค่กอบบินอยู่ดี ฉันว่ามันอาจจะดีมากกว่านี้ ถ้าหากนายกลับไปกับเราด้วยนะ เพราะว่าไม่นานเดี๋ยวหัวหน้าก็ต้องมาช่วยฉันอย่างแน่นอน จนถึงในตอนนั้น ถ้าหากเรากลับเมืองได้ เดี๋ยวฉันจะเป็นคนดูแลนายเอง
เออ ที่เธอพูดมาน่ะ มันก็ถูก ไหนๆมันก็ขัดแย้งกับสิ่งที่เราต้องการอยู่แล้วน่ะ ดังนั้นหากอยู่ภายใต้การปกครองของมนุษย์และเราก็ไปอยู่ในนั้น เท่าเนี้ยก็ไม่น่าจะต้องทำอะไรละ ถึงแม้ว่าเลเวลมันจะไม่อัพก็ตาม เดี๋ยวนะนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ หรือว่ากอบบินถูกโจมตีหนีเร็ว มนุษย์มนุษย์มาแล้ว มนุษย์มันมาแล้ว ยังไงฉันก็ไม่รอดอย่างน้อย ขอให้ข่มขืนผู้หญิงตัวเมียตัวนั้นเถอะ เร็วเข้า ตอนนี้พ่อของเธอน่าจะมาช่วยแล้ว เร็วสิเยบ้าจะนั่งรอความตายหรือไง
ได้สิ
ให้ตายสิกอบบินพวกนี้มันไม่หมดไม่สิ้นสักที
หัวหน้า คุณมารับฉันแล้วเหรอ
สุดยอด สามารถจัดการกับกอบบิน3ตัวได้ในทีเดียว เราจะทำแบบนั้นได้บ้างไหมนะ จะให้อยู่กับมนุษย์ มันก็โอเคอะนะ แต่ว่ากอบบินพี่น้องของเราตายกันหมดแล้วเนี่ยสิ มันจะดีเหรอ
หัวหน้า ฉันมาแล้ว
ไม่นะ
เอ๊ะ
ระวัง เจ้าหมอนั่นมันฟันลงมาทำไมเนี่ย หรือว่ามันมืดจนมองไม่เห็นว่านี่เป็นมนุษย์เหมือนกัน อ้าว จะหลบทำไมล่ะนะทั้งที่โดนฟันและตายไปซะดีๆก็ได้
หัวหน้า คุณกำลังจะทำอะไร นี่ฉันเอง ฉันเองไง
ไม่ เธอนะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไปแล้ว เพราะหลังจากนี้ เธอจะคลอดลูกกอบบินออกมายังไงเรา ผู้หญิงแบบเธอน่ะ เราไม่เรียกว่าเป็นมนุษย์แล้ว และคอยคลอดลูกให้กับเหล่ากอบบินแค่นั้นเอง ในสายตาของฉันแล้วน่ะ เธอแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรแล้วทั้งนั้น แต่งตัวนั่งขนาดนั้น แค่นี้เห็นก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเธอไม่รอด
หัวหน้า ไม่นะ ฉันยังไม่โดนกอบบินข่มขืน ส่วนเหตุผลก็เพราะว่ากอบบินตัวเนี้ยช่วยเหลือฉันเอาไว้ไง
หยุดพูดจาไร้สาระได้แล้ว กอบบินแบบนั้นมันจะไม่มีได้ยังไงเรา เตรียมตัวตายซะ ไม่มีทางเลือกแล้ว เร็วเข้ารีบหนีไป เจ้าหมอนี่กำลังฆ่าเธอ บ้าจริง เป็นเหตุการณ์ที่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลย ไม่รอดแน่
หยุดก่อน พอได้แล้ว ท่านหัวหน้า ได้โปรดลดอาวุธลงก่อน ขอบคุณท่านเทพธิดา ท่านมาแล้ว ขอบคุณมากเลยนะ ท่านเทพธิดา จ้าจ้า
นั่นน่ะเหรอ เทพธิดา สวย สง่า เธอมีออร่าสุดๆ หากเราได้อยู่กับเธอ เราก็ยินดีนะ
ท่านหัวหน้า แล้วเจ้าตัวนี้
ท่านครับ กอบบินที่มีสติปัญญา แถมยังพูดได้อีกด้วย ผมว่ามันหายากนะครับ เราควรนำกลับไปดีไหมครับ
ใช่ ฉันเองก็เห็นด้วยเหมือนกันกอบบินที่สามารถพูดได้และแถมยังมีสติปัญญาอีกด้วย ฉันว่าค่อนข้างที่จะหายากนะ หลังจากที่เรากลับไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยตรวจสอบก็ได้ เธอน่ะได้รับการปกป้องจากกอบบินตัวนี้ใช่ไหม แถมเขายังให้อาหารอีกด้วย ใช่กอบบินตัวนี้ทั้งปกป้องแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรฉันเลย แถมยังให้อาหารอีกด้วย เรื่องนี้ฉันขอยืนยัน ดี ดีมากๆเลยล่ะ โอเค งั้นพวกเรากลับกันก่อนดีกว่าไหม แล้วนายล่ะ จะไปด้วยไหม
ไปครับ ผมขอไปด้วย คุณเป็นถึงเทพธิดา ถ้าหากผมได้รับใช้คุณ ผมยินดีทำทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม แต่ขอร้องเถอะนะ ผมขอไปด้วย
ดีมาก ท่านี้เราจัดการทุกสิ่งทุกอย่างจบแล้วล่ะ กลับฐานทัพ
ผมไปด้วยได้จริงๆใช่ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ เธอเป็นนางเทพธิดา เธอสวย เธอสง่า แถมเธอยังมีพลังออร่าที่โดดเด่นอีกด้วย ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่คุณรับผมกลับไปด้วยน่ะ ผม
แน่นอน กลับไปฉันจะตรวจสอบนายให้เยอะเลย
เฮ้ เฮ้ย อะไร ข้าพวกเดียวกันเอง